สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ แอดมินตีวันนี้ผมจะมาแนะนำแฮร์พีชปิดผมบางนะครับ จะเป็นงานรุ่นนี้เลยนะครับ จะเป็นงานทอมือหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับ สามารถปัดเปลี่ยนแสกได้เลยนะครับ จะเป็นงานรุ่นนี้นะครับ จะเป็นงานทอมือแบบ SILK นะครับ ขนาดความกว้างของแผ่นงานนะครับ สี่จุดเจ็ด นะครับ ขนาดความลึกนะครับ ห้า นิ้วนะครับ ความยาวเส้นผมอยู่ที่ สิบแปด นิ้วนะครับ ยิบจะมีทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ เดี๋ยวผมมาทำการใส่ในหุ่นให้ดูกันเลยนะครับ ใส่ในหุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมมาทำการหวีให้ดูกันเลยนะ หวีที่ผมใช้จะเป็นหวีแปรงเหล็กนะครับ จะเป็นหวีเกาหลีนะครับ จะเป็นรุ่นนี้เลยนะครับ แฮร์พีชปิดผมบาง ผมแท้สามารถสระทำความสะอาดได้นะครับ สามารถย้อมทำสีได้เลยนะครับ หรือเอาไปดัดทำลอนได้เลยนะครับ จะเป็นลอนเล็กหรือลอนใหญ่ก็ได้นะครับ ลูกค้าลองสังเกตดูนะครับ แฮร์พีชปิดผมบางจะยาวกว่าหุ่นที่ผมใช้นะครับ ลูกค้าสามารถเอาไปตัดแต่งเพิ่มเติมได้เลยนะครับ หรือไม่ก็เลี้ยงผมของลูกค้าที่ยาวให้ยาวไว้นะครับ เดี๋ยวผมมาทำการหนีบให้ดูกันเลยนะครับ ผมได้ทำการเปิดที่หนีบเรียบร้อยแล้วนะครับความยาวเส้นผมอยู่ที่ สิบแปด นิ้วนะครับ ขนาดกว้างอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด นิ้วนะครับ ลึกอยู่ที่ ห้า นิ้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านบนอีกรอบนึงนะครับ ขออนุญาตถอดจากหุ่นนะครับ ด้านบนจะเป็นงานทอมือแบบซิลนะครับ จะเป็นงานทอมือหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับ สามารถปัดเปลี่ยนแสกได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการสอบถามเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อสินค้า สามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมแอดมินตีต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ